กระเป๋าเป้กันน้ำที่มาพร้อมกับช่องใส่ของเพียบๆแบบนี้นะจ๊ะ ใส่โน้ตบุ๊กก็ได้นะจ๊ะแบบนี้ โอ้โห สีสันเขาเฟี้ยวมากตัวนี้แถมราคาเริ่มต้นแค่ 400 กว่าบาทเท่านั้นเองป้าดูกัน เป็นกระเป๋าเป้ขนาดกลางที่เขาทำมาจากผ้ากันน้ำแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวลองทดสอบให้ดูอีกทีเทเข้าไปเลยจ้า เทเข้าไปเยอะๆแบบนี้จ้ะอ่ะลองปัดนิด <laughs> น้ำไม่มีเข้าจ้า ยังไม่พอแค่นั้นเข้ามาพร้อมกับช่องใส่ของเพียบๆแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ช่องแรกนะจ๊ะ ช่องที่ 2 จ้า ช่องที่ 3 ก็มีนะจ๊ะ หรือด้านข้างใส่ขวดน้ำแบบนี้ก็ใส่ได้เลยจ้า พลิกมาดูข้างในกันต่อเขาแยกช่องใส่สัมภาระให้เรียบร้อยแบบนี้นะจ๊ะ หรือจะใส่โน้ตบุ๊กก็ได้นะจ๊ะ ใส่ได้ใหญ่สูงสุด 15.6 นิ้วไปเลยจ้า มาดูข้างหลังกันต่อจ้า สายสะพายเขาจะผูกมานุ่มๆแบบนี้นะจ๊ะ ยังไม่พอ แอบมีกระเป๋าซ่อนตรงนี้อีกหนึ่งจุดจ้า มาลองสะพายให้ดูกันหน่อยพี่สูง 177 นะจ๊ะ หนัก 71 นี่ เวลาสะพายแล้วก็จะดูคล่องตัวเท่ๆแบบนี้จ้า เขามีให้เลือก 2 สีนะจ๊ะสำหรับใครที่ไม่ชอบสีขาวและกลัวเปื้อนง่ายแบบนี้มีสีดำให้เลือกอีกสีจ้า เรียบร้อยแล้วจ้ากระเป๋าเป้กันน้ำที่มาพร้อมกับช่องใส่ของเพียบๆแบบนี้นะจ๊ะดูสิน้ำไม่มีเข้านะจ๊ะใส่โน้ตบุ๊กได้ใหญ่สูงสุด 15.6 นิ้วไปเลยจ้าราคาเริ่มต้นแค่ 400 กว่าบาทเท่านั้นเองใครอยากได้นะจ๊ะกดตะกร้าเลย